สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเสน่ห์ชุมชน รายการเกี่ยวกับเสน่ห์ของชุมชนครับ วันนี้เราจะพาทุกท่านมาพบกับตลาดน้ำประชารัฐบางใบไม้ ที่เป็นตลาดน้ำท่ามกลางต้นมะพร้าวและต้นฉาก ที่คนในชุมชนร่วมแรงร่วมใจกันสร้างขึ้นมาครับ ที่นี่ก็จะขายของที่ระลึกและอาหารท้องถิ่น เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านไปชมกันครับ ครับที่ท่านผู้ชมเห็นด้านหลังนี้ก็คือสะพานข้ามเข้าไปสู่ตลาดน้ำบางใบไม้นะครับ แต่ว่าก่อนอื่นก่อนที่เราจะเข้าไปข้างในตลาดเนี่ยเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมทุกท่านเนี่ยไปล่องเรือชมบรรยากาศรอบๆกันก่อนดีกว่าครับ เดี๋ยวเราจะมาขอสัมภาษณ์ คนพายเรือที่นี่กันก่อนครับพี่ครับสวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับ
พี่ชื่ออะไรครับ
ผมธนวัฒน์บุญศรีชัยเป็นผู้ช่วยกำนัน
ครับผม
ของบางใบไม้หมู่หนึ่ง
อ่าครับ
ตลาด ก่อนจะเกิดตลาดเนี่ยมันจะมีของกลุ่มท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์มาก่อนนำทีมโดยกำนันสาวจรัญญาศรีรักษ์แล้วก็ชาวบ้านจะร่วมมือกันมาทำกิจกรรมเกี่ยวกับการล่องบาง
หลังจากนั้นก็สร้างขึ้นมาเป็นตลาดทีหลังใช่ไหมครับ
ก็หลังจากนั้นก็เป็นตลาดประชารัฐก็ตอนนี้ตลาดน้ำประชารัฐก็เข้าสู่ปีที่เก้าแล้ว
ครับแล้วก่อนก่อนที่จะมาเป็นตลาดน้ำตอนแรกมันเป็น อ่า กรมอนุรักษ์ใช่ไหม
เป็นเป็นเป็นลักษณะของตั้งเป็นกลุ่มท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์
อ๋อครับเป็น
นำทีมโดยกำนันสาวจรัญญาศรีรักษ์และก็กลุ่มชาวบ้านที่มีเรือ เรือหางยาวมาร่วมกัน
ครับแล้วก่อนอ่าตอนเป็นท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์เนี่ยเป็นมาประมาณกี่ปีก่อนจะเกิดตลาดน้ำขึ้นครับ
ก็ประมาณท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์เกิดมาประมาณสิบปีอ่ะก็จะมีเรือแจวเรือแจวนี่ก็เป็นเป็นเรือของชาวบ้านในละแวกนี้ครับกิจกรรมที่ทำให้ชาวบ้านมีรายได้
อ๋อ แล้วหลังจากนั้นคือช่วงนี้ครับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินี่มาเยอะขึ้นบ้างไหมครับ
นี่อาทิตย์นี้ก็ของเฉพาะของผมก็เป็นชาวต่างชาติลงสี่เที่ยวแล้วเรือวันนี้ก็เกือบสิบลำ
เรือก็จะมีวนไปเรื่อยๆใช่ไหมครับ
อ่าใช่เรือจะเป็นคิวลักษณะคิว
อ่าครับ ลงได้สูงสุดลำละห้าคนใช่ไหมใช่ใช่หรือเปล่าครับ
ก็คือคือคนละยี่สิบเนี่ยคือต้องร้อยครบห้าคนแล้วเรือออกเที่ยวหนึ่ง
อ๋อ
แต่ถ้าเราจะเสีย จะไปเลยเราก็เหมาลำไป ไม่ต้องร้อยครบห้าคนถ้าเรามาสามคนก็ร้อยหนึ่งก็เหมาลำไปเลย
อ๋อ ครับ ตรงสวนข้างหน้านี่ครับเขาเรียกว่าอุโมงค์จากใช่ไหมครับ
ใช่เป็นลักษณะของซุ้มอุโมงค์จากปลายทางจากจะโน้มเข้ามาหาโดยธรรมชาติแล้วก็จะเป็นลำคลองของเป็นสายย่อยของแม่น้ำตาปี
เหมือนเวลามาตลาดเนี่ยครับจะมีชาวบ้านที่พายเรือมาด้วยใช่ไหมครับ
อ่าจะมีมีกลุ่มชาวบ้านที่เป็นแม่ค้าก็ทางเรือก็วิ่งออกมาแล้วของมาขึ้นที่ท่าเมื่อกี้อ่าแล้วก็เรือมาเก็บของกลับแต่ส่วนมากก็ใช้ทางรถแต่ยังมีทางเรือที่ใช้อยู่เรือตอนนี้ในลำบางบางใบไม้ก็ใช้เนี่ยครับแจวท่องเที่ยววิ่งหางยาวท่องเที่ยวแล้วก็ออกทะเลตีปลากระบอกปลากดปลาเกง
ตอนช่วงสี่โมง มัน จัดได้ว่าเป็นแหล่งอนุรักษ์ที่สวยงามที่หนึ่งนะครับ
ก็ก็กำนันแนวคิดก็คือพยายามที่จะอนุรักษ์เป็นให้มีธรรมชาติของหมู่บ้านพยายามดูแลกันอยู่ในกลุ่มก็จะดูแลกันในเส้นทางนี้ครับ
พอพอเราตรงไปสุดแล้วเราก็จะวนกลับมาทางแบบนี้เลย
อ่าใช่โปรแกรมของเรือเรือเจลก็จะไป ประมาณสักเจ็ดแปดร้อยเมตรแล้วก็วนเลี้ยวหัวกลับเส้นทางเดิมแต่ถ้าหางยาวก็วิ่งรอบใช้เวลาก็ประมาณสักชั่วโมงนิดๆถ้าหางยาวแต่ถ้าเรือแจวเนี่ยก็ประมาณสักยี่สิบถึงสามสิบนาทีแต่ถ้าช้าหน่อยก็เป็นสี่สิบได้แล้วใบจากใบจากนี่ก็ใช้ห่อขนมใบแก่เนี่ยห่อขนมย่างย่างขนมจากที่เขาเรียกขนมจากพอย่างแล้วเขาจะมีกลิ่นของใบ
คือมัน อืม
เข้าไปในขนมจะทำให้เกิดความหอม
อืม
เป็นเฉพาะ แล้วก็ส่วนลำที่ขึ้นยังไม่มีใบเนี่ยลำแหลมๆลำแหลมๆเนี่ย
อ่าแบบนี้ เนี่ย
เนี่ยลำแหลมๆ
อ๋อ
เนี่ยลำแหลมๆเนี่ย ก็คือลำที่เขาจะเอาใบอ่อน เอาใบอ่อนไป ถ้าเป็นลำใหญ่แต่ว่าอย่าให้ใบมันแตกออกมานะ ก็คือเอาใบอ่อนไปตากแดดแล้วก็ลอกทำเป็นใบจากของยาเส้นสูบ
โอ้ นี่เรามา
เนี่ยเนี่ยคือยอดเล็กเนี่ยยอดยอดจะมีใบอ่อนอยู่
อ๋อนี่แบบนี้อ่าที่แหลมๆนี่ใช่ไหมโอเคครับ
อ่าแต่ต้องใช้ยอดใหญ่ถ้าเราใช้ แล้วลูกก็ไปทำลูกจากลอยแก้วเป็นขนมหวาน
โอ้ นี่ครับทุกคนนี่ก็คือลูกจากที่นำไปทำมาขนมหวานเรียกว่าลูกจากลอยแก้วนะครับนี่คือต้นจากสำหรับท่านผู้ชมที่ยังไม่เคยเห็นนะครับ
ก็ทำเป็นอาหารได้แล้วก็ใบก็ไปเย็บมุงหลังคาทำเป็นที่อยู่อาศัยได้ ก็เท่ากับให้ประโยชน์ สองในสี่ของปัจจัยสี่อ่ะ
อืม
ก็หนึ่งก็เป็นที่อยู่อาศัยสองก็เป็นอาหารได้
ตรงนี้ เรามาถึงจุดกลับเรือแล้วใช่ไหมครับ
อ่านี่จะเป็นจุดกลับ จุดจุดที่กำหนดว่ากลับเรือกัน
แล้ว ตรงไปต่อข้างหน้าคือออกไปแม่น้ำตาปี
ออกไปถ้าออกแม่น้ำตาปีเราเลี้ยวฝา
อ๋อครับ
เลี้ยวฝาเข้าแม่น้ำตาปีแต่ถ้าเราวิ่งตรงออกไปก็ไปออกทะเล
โอ้ถ้าตรงไปข้างหน้านี่เป็นทะเลแล้วใช่ไหม
ประมาณ อ่าใช่วิ่งตรงออกไปนะ
อ๋อครับผม
แต่ถ้าเราเลี้ยวฝาเจอบางแล้วเลี้ยวฝาก็ออกแม่น้ำตาปี
อ่าครับ
สามแยกเมื่อกี้ถ้าเราวิ่งไปก็สามกิโลก็ออกหอนาฬิกา
อ่า โอ้ นี่นะครับสำหรับชุมชนบางใบไม้นอกจาก ปัจจุบันชีวิตประจำวันเราเนี่ยจะ สื่อสัญจรกันด้วยรถยนต์แล้วเนี่ย ก็ยังมีชุมชนที่ยังคงใช้เรือเพื่อสัญจรในชีวิตประจำวันอยู่ด้วยนะครับนะ ก็เป็นอะไรที่ ดูแปลกตาไปบ้าง
นอกจากบรรยากาศของอุโมงค์ต้นจากที่เขียวขจีตลอดเส้นทางแล้วเนี่ย ร่มเงาของใบจากที่โน้มลงคล้ายจะโอบล้อมเรือไว้ทำให้การล่องบางในวันนี้เนี่ยเต็มไปด้วยความร่มเย็นและสงบใจครับ แต่สิ่งที่ผมชอบที่สุดระหว่างทางเนี่ยไม่ใช่แค่ภาพของธรรมชาติที่สวยงามนะครับ แต่ยังมีรอยยิ้มที่จริงใจจากผู้คนที่เราได้พบอีก ไม่ว่าจะเป็นคนแจวเรือ หรือแม้แต่นักท่องเที่ยวที่นั่งเรือสวนกันครับ เสียงหัวเราะที่แผ่วเบามาตามสายลมเนี่ยทำให้ผมรู้สึกได้เลยว่าที่นี่เนี่ยอบอุ่นมากเลยครับ ทุกรอยยิ้มที่ได้เห็นระหว่างทางเนี่ยผมคิดว่ามันจะทำให้หัวใจของผู้ที่มาท่องเที่ยวเนี่ยรู้สึกถึงความเป็นกันเอง และมีความสุขที่แท้จริงในขณะที่เที่ยวที่ตลาดบางใบไม้เลยครับ
ครับท่านผู้ชมหลังจากที่เราล่องเรือกันเสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมทุกคนเนี่ยเข้าไปดูในตลาดกันดีกว่า ว่าจะมีอะไรขายกันบ้างครับ ไปกันครับ
ร้านที่ขึ้นชื่อของตลาดบางใบไม้แห่งนี้ก็คงหนีไม่พ้น ร้านขนมจีนชายคลองแม่มณฑา ร้านขวัญใจของนักท่องเที่ยวและคนในพื้นที่ครับ เสิร์ฟความอร่อยแบบบ้านๆแต่รสชาติไม่ธรรมดา ที่นี่ลูกค้าสามารถตักขนมจีนได้ด้วยตัวเอง เลือกปริมาณตามใจชอบ แล้วราดด้วยน้ำยาเข้มข้นหลายรส ไม่ว่าจะเป็นน้ำยาน้ำพริกหอมมัน น้ำยาแกงป่ารสจัดจ้าน หรือแกงไก่หอมกลมกล่อม รับรองว่าแต่ละคำเนี่ยเต็มไปด้วยความอร่อยแบบพื้นบ้านแท้ๆแน่นอนครับ และนอกจากขนมจีนแล้วก็ยังมีอาหารและขนมพื้นบ้านที่หากินได้ยากอย่างเคยจี หรือกะปิปิ้งหอมๆจากเตาถ่าน ขนมโคไส้หวานละมุน ขนมจากหอมกลิ่นจากใบเผาและของอร่อยอีกมากมาย ให้เลือกชิมกันไม่หมดเลยครับ สิ่งที่น่าชื่นชมก็คือทุกเมนูยังคงเอกลักษณ์แบบเดิม ใช้บรรจุภัณฑ์จากธรรมชาติ เช่นใบตองหรือใบจาก หรือวัสดุที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ทั้งสวยงามทั้งรักโลก และที่สำคัญนะครับ ถึงแม้ราคาแต่ละอย่างเนี่ยจะเบาๆสบายกระเป๋า แต่ผมรับรองเลยครับว่ารสชาติเนี่ยจัดเต็มคำสมกับความอร่อยของชาวบางใบไม้จริงๆนะครับ นอกจากวิวธรรมชาติที่งดงาม ของใช้พื้นบ้านและอาหารท้องถิ่นอันหลากหลายแล้วเนี่ยครับ ที่ตลาดน้ำประชารัฐบางใบไม้แห่งนี้ ยังมีอีกมุมหนึ่งที่เต็มไปด้วยเสน่ห์ของการเรียนรู้ครับ มุมเล็กๆ ที่เปิดโอกาสให้ทุกคนได้ลงมือทำอาหารหรือของท้องถิ่น นั่นก็คือการเรียนรู้การทำขนมต้มใบกระเพาะ ขนมพื้นบ้านเรียบง่าย แต่เปี่ยมไปด้วยกลิ่นอายแห่งวิถีดั้งเดิม นักท่องเที่ยวสามารถร่วมสนุกได้ทุกขั้นตอน ตั้งแต่การเตรียมวัตถุดิบ การห่อด้วยใบกระเพาะ จนถึงการต้มจนสุก พร้อมเปิดฝากระทะออกมา เผยให้เห็นขนมต้มที่นุ่มละมุนและหอมหวานชวนชิมครับ ความพิเศษก็คือทุกคนสามารถลงมือทำเอง ชิมเอง แล้วก็ยังห่อกลับบ้านได้อีกด้วยครับ เรียกได้ว่าเป็นทั้งประสบการณ์และของฝากจากใจในเวลาเดียวกันครับ กิจกรรมเล็กๆเหล่านี้เนี่ยไม่เพียงสร้างความสนุกให้นักท่องเที่ยว แต่ยังช่วยสืบสานภูมิปัญญาท้องถิ่นให้คงอยู่ ให้คนรุ่นใหม่ได้รู้จักคุณค่าของวัตถุดิบธรรมชาติ และรสชาติแห่งความอบอุ่นที่เกิดจากสองมือของเราเองครับ
ครับท่านผู้ชมนอกจากกิจกรรมทำขนมแล้วเนี่ยที่นี่ก็ยังมีกิจกรรมวาดรูป ซึ่งสถานที่เนี่ยอยู่ข้างหลังผมเลยครับเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมทุกท่านเนี่ยไปเข้าร่วมกิจกรรมกันครับ ไปกันครับ
และสำหรับใครที่หลงใหลในงานศิลปะ ตลาดน้ำแห่งนี้ยังมีมุมเล็กๆแสนอบอุ่น ที่เปิดพื้นที่ให้เด็กๆ และวัยรุ่นได้แสดงความคิดสร้างสรรค์ หยิบพู่กันขึ้นมาระบายสีบนแบบพิมพ์ที่ตัวเองชื่นชอบ ไม่ว่าจะเป็นรูปสัตว์ ดอกไม้ หรือทิวทัศน์รอบบางใบไม้ครับ กิจกรรมง่ายๆเหล่านี้เนี่ยไม่เพียงแค่เพิ่มสีสันให้กับวันว่างๆ แต่ยังช่วยฝึกสมาธิ เสริมจินตนาการ และยังสร้างความสุขที่ส่งต่อรอยยิ้มให้ทุกเพศทุกวัยด้วยครับ สิ่งที่น่าชื่นใจยิ่งกว่านั้นคือ ผลงานศิลปะที่เด็กๆสร้างขึ้นเนี่ยจะไม่ได้ถูกนำกลับบ้านไปเฉยๆ แต่ถูกนำมาตกแต่งไว้ตามมุมต่างๆ ของตลาดน้ำประชารัฐบางใบไม้ ไม่ว่าจะเป็นระหว่างทางเดิน ป้ายร้าน ศาลาริมน้ำ หรือสะพานไม้เล็กๆ จนกลายเป็นส่วนหนึ่งของบรรยากาศตลาดที่เต็มไปด้วยสีสันแห่งความภาคภูมิใจของคนในชุมชนครับ เมื่อได้เดินชมตลาดท่ามกลางผลงานของเด็กๆ ที่สร้างด้วยหัวใจแล้วเนี่ย เราจะสัมผัสได้ถึงพลังของศิลปะ ที่ไม่เพียงแต่แต่งแต้มให้ตลาดสวยงาม แต่ยังเชื่อมโยงหัวใจของคนในบางใบไม้เข้าด้วยกันอีกครับ
ครับ
ตอนนี้เราก็อยู่กับเจ้าของโซนกิจกรรมวาดรูปครับพี่ยุทธครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับอืมผมขอสัมภาษณ์หน่อยว่าทำไมถึงอยากมาเปิดกิจกรรมวาดรูปที่ตลาดครับ
อืมพอดีตลาดน้ำประชารัฐเมื่อก่อนก็ไม่มีแบบนี้นะครับ มีเฉพาะ ส่งขายของเป็นหลัก แต่เราก็อยากเพิ่มเอ่อกิจกรรมให้คนที่มาเที่ยวบางทีผู้ปกครองก็พาลูกพาหลานมาบางทีก็มาซื้อของแต่
อ่า อืม
เด็กก็เห็นว่าเขามีให้เด็กมีกิจกรรมเพิ่มเพิ่มขึ้นในตลาดน้ำก็เลยอยากให้มีกิจกรรมสิ่งสร้างสรรค์นะครับอยู่ในในในตลาดน้ำประชารัฐครับ
อ๋อครับ ครับ แล้วทำอ่าส่วนของตรงนี้มากี่ปีแล้วครับ
อยู่ตรงนี้ก็ ประมาณสามปีนะครับประมาณสามปี
อืม
นะครับ
แล้วส่วนของภาพข้างหลังเนี่ยครับคือพี่ยุทธวาดเองหมดทุกอย่างใช่ไหมครับ
ใช่ใช่วาดเองหมดครับนี่ส่วนมากจะถนัดสีน้ำนะครับใช้สีน้ำก็สถานที่ท่องเที่ยวในในพื้นที่สุราษฎร์เป็นหลักนะครับส่วนภาพพวก
อ๋อ
abstract เนี่ยคือเป็นใช้ใช้สีวัสดุที่เหลือจากเด็ก paint แต่ละวันนะครับมาสร้างเป็นงานครับถ้าทิ้งก็เสียดายเลยเอาภาพเอาสีที่เหลือนะครับมามาทำเป็นเป็นภาพ
อืม อ่า ก็เท่ากับว่าส่วนใหญ่ลูกค้าตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นเด็กเสียส่วนใหญ่
ใช่ใช่เด็กเด็กส่วนใหญ่บางทีก็มีเด็กนักศึกษาอย่างเงี้ยก็มาบางทีมารอเพื่อนก็ใช้เวลาว่างก็มาทำกิจกรรมวาดรูปครับส่วนมากเป็นกิจกรรมของครอบครัวเป็นหลักครับครอบครัวที่มากัน
อ่าครับ อืมก็จะพาเด็กเข้ามาสู่วาดรูปตรงนี้แล้วนอกจากส่วนของอ่าตัวตรงนี้ครับตรงสถานที่กิจกรรมศิลปะพี่ยุทธอ่าช่วยส่วนไหนของที่นี่อีกบ้างครับ
เออเวลาเขามีกิจกรรมพี่ก็เออมาร่วมเกม มามาเสริมไอ้ เอ่อเสริมกิจกรรมในในตลาดนะครับบางทีสร้าง
อ๋อ
เอ่อตัวที่ว่าให้เป็น จุดถ่ายรูปอ่าจุดถ่ายรูปแล้วก็เราไป
อืม
เหมือนเหมือนกับมะพร้าวเนี่ยครับเราก็เมื่อก่อนผมวาดตอนหลังก็มีกิจกรรมให้เด็กๆมานั่งวาดรูปแล้วก็มามาเสริมในภาพของจุดเช็คอินในในตลาดน้ำ
ครับ กับว่าพวกอาร์ตต่างๆที่ติดอยู่ในตลาดนี้ก็คือส่วนใหญ่เป็นพี่ยุทธวาดใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่คือบางบางส่วนก็เด็กมาวาดครับแต่เราส่งเสริมให้เด็กร่วมทำกิจกรรมมากกว่า
อืม ผมเห็นเหมือนนี่ครับได้รับเหมือนเกียรติบัตรอะไรงี้หรือเปล่ามัน
อ๋อไม่ไม่ไม่ใช่อันนี้คือพี่ทำกิจกรรม ของไอ้เป็นสมาชิกแล้วก็โปรโมทว่าเรามีงานในในแกลเลอรี่เราก็มีงานผลเขาซื้อขายเงี้ย
อื ม
ก็สามารถเข้าไปชมในในเพจของพงยุทธอาร์ตสตูดิโอครับ
อ๋อ แล้วพวกอาร์ตพวกนี้พี่ยุทธขายหรือเปล่าครับถ้า
ส่วนมากขายแต่ว่าเราตรงนี้มันโชว์มากกว่าเพราะว่าพื้นที่เราไม่ได้ถ้าขายขายได้แต่เราก็ส่วนมากก็ขายอยู่ประจำขายมากเหมือนกันแต่เราไม่ได้บอกว่าไม่ได้มีป้ายว่าขายนะครับแล้วก็บางคนก็ไม่รู้ว่าขายไม่ขาย
อืม อ๋อ อ๋อโอเคครับ
ใช่ครับ
โอเคก็ต้องขอบคุณพี่ยุทธมากครับวันนี้ที่มาขอให้สัมภาษณ์ครับ
โอเคครับสวัสดีครับยินยินดีครับยินดีครับ
ครับ ครับและนี่ก็คือเสน่ห์ของตลาดน้ำประชารัฐบางใบไม้ ที่ที่นอกจากจะเป็นตลาดแล้วเนี่ยก็ยังมีกิจกรรมและสถานที่ท่องเที่ยวให้ทุกคนเนี่ยต้องมาลองสัมผัสกันครับ ใครที่มาเยือนสุราษฎร์ธานีแล้วเนี่ย ผมอยากลองแนะนำให้ทุกท่านเนี่ยต้องมาสัมผัสบรรยากาศของที่นี่ดูสักครั้ง แต่สำหรับวันนี้เนี่ยหมดเวลาลงแล้วผมคงต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ